อ่ะก็ต้องกล่าวสวัสดี กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ผมมอสสายสามของเรานี้ เราอยู่ในเกม กาการีน่าอาวี รีบเปิดชิบหาย ก็วันนี้นะผมเรา จะมาเล่นโหมด Clone War กัน ก็เป็นโหมดที่เรียกได้ว่า เหมือนว่าจะเป็นฮีโร่ตัวเดียว ถ้าเลือกถูกก็มาห้าตัว ขอรีห้องแป๊บหนึ่งเพราะว่าเสียงใน Discord มันแย่มาก ได้แล้ว อยู่กับทีมงานคนคนเดิม ซึ่งก็ยังขยะเหมือนเดิม ไม่ต้องแนะนำมากเริ่มเกมกันเลย
หืม หืม
<laughs> คังโง่โง่ ร้านค้าร้านค้า นี่มาแล้ว อธิบายการเล่น Clone War หน่อยมังต่อ
อืม
อร่อย
ถ้าหากว่า
หมูคองหมูคองหมูคอง
สามตัวขึ้นไปแล้วจะได้เป็นฮีโร่
เดอะแฟตเดอะแฟตเดอะแฟต
ที่นี่ดิ
ซูเปอร์แมนนะหากล่ะ
มันต้องลุยต่างหากล่ะ
หมูของ
ซูเปอร์แมน
ขี้ขาวรัวๆ
เพ น เฮ้ยแยกล่างไหมมันต่อ ตีแยกล่างไหม
เออเทนก็ได้เทนก็ได้
เฮ้ย เยี่ยมันเอาฉี
ตีแยกล่างเร็ว
ตี เรียกร่างตัวไหนวะ
ตีพ่อมดไงโอดาเคดับรา
กระทาโมเสกไง
ไม่เลย นี่ไง ก็โหมดนี้ถ้าเราเลือกตัวซ้ำกันตัวซ้ำกันอะมากกว่าอีกตัวหนึ่งก็จะได้เล่น หรือไม่ก็ ถ้าตัวมันเท่าๆกันเนี่ย มันจะสุ่มจากอะไรกูก็ไม่รู้
คนเรื่องอ่ะ
โอเค
สุ่มจากประสบการณ์เว้ย
จากประสบการณ์ว่ามึงเล่นโง่ขนาดไหน ยิ่งโง่มากก็ยิ่งมีโอกาสได้มาก
อย่างมาเดอร์ไฟเมื่อวานแล้วก็แล้วก็ได้แล้วมอส
ก็คือโง่มากๆใช่ไหมก็เลยได้ เราเจอกับยีน่า ยีเลยเหรอ นี่เรามีแรงคอนอยู่ทีมเดียวกับเราด้วย มันต่อ
แพ้หรอ
มันต่ออ่านชื่อยีน่าด้านขวาสุดดิ
อะไร มั่งซีโส ซื่อเก่ง
อะไรวะ
แค่นั้นแหละ
มีมีคำว่าหนึ่งเนี่ย
อาร์มกูรู้มึงอ่านได้
อ่านไม่ได้ลืมไปแล้วภาษาจีนอ่ะ
ยีหน้าคนขวามือใกล้ๆคนตรงกลาง
คนขวามือใกล้ๆโอ๊ต โอ๊ต โอ๊ต มันต้องอ่านแบบ
จงเปิดซาเลเซอร์ซามิ
สมองไม่ทำงาน
เชี่ยทำท่าเดียวกันหมดเลย
<laughs> นี่ อันนี้คือเมื่อพ่อมดเจอกับนางระบำนั่นเอง
เชี่ยนี่
เฮียพี่
กล้าไปหน้าหัวไอ้สัตว์
ไปไปไปอยู่ทางซ้าย
<laughs> ไปเลย
ไปอยู่ทางซ้าย
มาแล้ว
สาย แปดเวสไลด์นี่หว่า เดี๋ยวพี่ด้วย
แม่งหลอกหลอนเป็นวิญญาณน่ะ
มาแล้วที่คลิปว่ะ
อะไรกันเนี่ย คาถามึงปล่อยเวทได้แต่มึงเอามาฟาดเนี่ยนะ
มาปล่อย
ไอเลนบนเลนบนเลนบนเอาเลนบนก่อนดิ
อืม
ได้เหรอ
ไม่รู้ไม่เคยเล่นเพน นึกว่าทะลุได้ซะอีก
โบเรนโบโบโบ วงเรนโบ
เรนโบว์กูตาย
ปังโอ้ไม่ตายโอเค
กูตาย <coughs> วิญญาณของข้าจงกลับมาสร่างเหือ
จานหมี
เออเฮ้ยเฮ้ย ฮ่า
ไอ้
โอ้ย
อะไรกัน มึงสามารถปล่อยเวทมนต์ได้แต่มึงมาฟาดเนี่ยนะ
มึงพูดสองรอบแล้วนะ ของเลื่อนเรือนในสัตว์
เฮ้ยอามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่นี่ที่นี่นี่กล้าวาร์ปด้วยวิญญาณต่อหน้าฉันนั่นเหรอ เฮ้ย กล้าทำอย่างนั้นหรือ
มันแห้งอ่ะ
เพื่ออะไรวะ อ้าวมังตอโชว์ไปดิ
เพื่อความเร็วเฮ้ยเลนบนเลนบนมีสองคนเลย
เวลล่างดีกว่าเวลล่างน่าจะได้คิวชัวร์กว่า
แต่เลนบนมีคน
ไอ้เหี้ยแม่งรีบหันกลับมาเลย
เลนล่างดีกว่าวะเลนล่างเลนล่าง
เอ้ยอีอึดจ้ะฮึบอือหือ
ลุมแทงไส้มัน
อือแทงมันแทงมัน
เสื้อเสื้อเซ่
เฮ้อเฮ้อ
เสื้อ
นี่ครับผมเวลาเราได้คิวนะกรอบมันจะเป็นสีเขียวคนอื่นจะเห็นเป็นสี ฟ้าธรรมดาเหมือนเดิม ว่าไงเพื่อน
อย่านะ หน่อยแน่แก
เฮ้ยวาร์ป
เลนกลางมีการันตีได้
เอา
เฮ้ย
บ้านเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า อันติใช้ทำอะไรวะ เฮ้ยโอ้โหโอ้กูรู้แล้วอันติไว้ใช้ทำอะไร โดนฟันไปปุ๊บเมื่อวาร์ปทันทีเลย
วิ่งหนีครับ
อันตินี่คือกระโดดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
เอลมี
อ่ะตายตายซะสุดยอด
เป็นวะ
โอ้แท่งอ่ะดูดิ
เฮ้ย
แท่งขนาดนี้เลยเหรอ
เอามาได้แค่ได้ปะ
เฮ้ย
เพน่าจะมี skin แบบจมูกรีบๆเลย
ตายซะแล้ว
เฮ้ยมอส
เฮ้อ
มันมีมันมีผ้าคลุมล่องหนนะเว้ยมอส
ฮึบปั๊บ อะไรล่ะฮึฮึฮึ ฮึกูตาย <laughs> เข้ามาบวกแบบนี้ไม่ได้ดูครับผมนี่ครับนี่หนุ่มผู้กล้า
เลยทำไม่ทัน นี่ครับมีใครหิวไหม
มาดูเลนล่างดีกว่าทางด้านของเลนล่างนะผมสามต่อสองแต่ว่า สามรู้สึกจะเนียดน้อยมากเลยนะครับ สายผิด สายสาย
เฮ้ยโอ้โห โอ้ข้างล่างนะ
โอ้โหข้างล่างโอ้ อยากได้ อยากได้อยากได้จังเลย เฮ้ยอยู่ไหนวะนั่น
ปัง
ตรงนั้น
ปัง
ตรงนั้นเลย
เฮ้ยตรงนั้นเลย
เฮ้ย ต่อดูเฉยๆนี่นะ
ตาย
อะไรเหรอ
จำไว้นะผมความหิวเป็นสาเหตุสังเกตได้ฮะ
ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ เฮ้ย
เงี้ย เบ้
เอ้า
สังเกตจากอะไรอะมอส
ข้าตามเจ้าไปแล้วบังตอ บังตอป้อมบอกว่าแกคิดว่าจะหนีฉันได้อย่างนั้นเหรอ
อย่ามาโน
เอ้ยมันอยู่ในป่าป่ะอาร์มไปเช็คดิ
หมดแล้วปะ
นี่ไง
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไง เฮ้อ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 
สนุกไหม
เอาไม้กายสิทธิ์ตีตูดมันทำไม
ในเมื่อไม้กายสิทธิ์มึงสามารถปล่อยเวทมนต์ได้แต่มึงใช้ตี กูพูดรอบที่สามแล้ว
โอ้ยแล้วคิดว่า โอ้ยนะ
เนี่ยเวลาเราใช้ skill หนึ่งใช่ไหมมันจะเป็นแบบเปลี่ยนเป็นผู้เสกวิญญาณ ผู้เสกวิญญาณ
ไม่มันเป็นร่างแยก
ฮ่ากูตายฮ่า กูรู้ skill หนึ่งไว้ทำอะไร
เขาเจอ
กูไม่น่าใช้เล่นเลย
มาจากไหนอ่ะ หิวไง
แฮร์รี่เจ้าเด็กอัปยศ
โอ้เอ็ดแดกเลย
เออวอลเดอมอร์นี่ชอบพูดอะไรนะข้าคือพ่อของเจ้าใช่ไหม
ใช่เหี้ย
ข้าคือพ่อของเจ้าแฮร์รี่
ผู้อยู่รอดต้องมาตายซะแล้ว
นี่ไงร้านได้
เด็กหนุ่มผู้รอดชีวิต จำดีจังเลยเรื่องพวกนี้เนี่ย ฮะแน่
วอเดอร์มอร์ตอนที่มันยังอยู่บนหลังไทยทอยคนน่ะมันยังดูมีจมูกนะเว้ยทำไมพอมันเป็นคนน่ะมันดูไม่มี
อย่าไปพูดอย่างนั้น เห็นไหมเพื่อนตายเลยเนี่ย
เชอรี่ผู้รอดชีวิต
เด็กหนุ่มผู้รอดชีวิตกูกำลังจะตายแล้ว กูไม่รอดชีวิต
มึงสลาย โดนพลังแห่งคาถาจนสลายไปเลย
สลายกลายเป็นผงแล้วก็แบบหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่องมันต่อ
เอาไอเซียทำอะไรอ่ะ ไอเซียทำอะไร
I don't feel so good
เจอ
I don't feel so good
ผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย
ผมผมรู้สึกไม่ค่อยดี ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยคุณดับเบิลดอ
เบลอ
ตายเออ
มันเป็นสกอร์ที่สวยงามมากเลยครับหนึ่งเจ็ดศูนย์นะฮะหนึ่งเจ็ดศูนย์จำไว้นะครับนี่เป็นหวยงวดต่อไปนะฮะ
เฮ้ย
รออีกนานเลยมึงอ่ะ
หนีเราอ่ะ
สมมติถ้าหวยงวดต่อไปแล้วออกหนึ่งเจ็ดศูนย์จริงๆ
โอ้ชิต
มันมาแล้ว
Holy shit
มอสเทพเจ้าแห่งหวยฮะ
ใช่
ผมให้หวยก่อนเลยเลขห้าต้องมาครับ
ทำไมครับ
เอ้ากดจิต
อ่ะฮะ
เด็กหนุ่มผู้รอดชีวิต
ไม่รอดอ่ะ
ไม่รอดแล้ว
ไม่นะ มา
ตายตั้งแต่แรกแล้ว เพราะเราแพ้ตั้งแต่เลิกตัวแล้วเว้ย
โอ้เด้อกินแล้ว โอ้เด้อ
ไปหิวอ่ะ
What a kid นั่นมัน
โชว์
หวัดดีจ้า
รอดเฮ้ยเด็กหนุ่มผู้รอดชีวิต
จะรอดอีกไหม เด็กหนุ่มผู้รอดชีวิตกูกำลังจะตาย
ไก่วะ
กูกำลังจะตาย
เงียบ
หมอช่วยผมด้วยผมกำลังจะตาย
ปั๊มยา
เออเออเอ้ยเฮ้ยเอามา
หมอขอวินิจฉัยอาการคุณหน่อย
มันมาแล้ว ความกล้านี่มันเออเฮ้อเฮ้อ
เบรอ
ตาย
เบรอ
เดินบนไอเซอร์
มืดไปดิ
ดูครับผมห้าคนครับ
เอาตามตรงนะ
อยู่ที่ป้อมของเรา
กูเล่นไม่เป็น
เอาจริงๆไหมพวกผมเล่นไม่เป็นหรอกผมก็แค่เลือกมาไม่อยากเล่นฉีเพราะพวกเราก็เล่นไม่เป็นเหมือนเดิม
ไออาร์มาห้องตาย
ยกเว้นมันอ่ะมันเล่นเป็นอยู่คนเดียว
ใช่
มาดูว่าผมนี่ครับ
ได้คิวไง
การตีป้อมครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวเอาใหญ่
เอาเยอะ เอา
เอาเอาตายเอาตาย
ยิงมันมันต่อ อ้าม
ยาว เลย
บึ้ม
เด็กหนุ่มผู้รอดชีวิต
อะไร
ก็สำหรับคลิปนี้ผมถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมก็อย่าลืมไปจัดการเด็กหนุ่มผู้รอดชีวิตด้วยนะ แล้วก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ